ประโยคจำแนกตามลักษณะโครงสร้างได้เป็นสามลักษณะ คืออะไรบ้างสามลักษณะที่เราแบ่งออกมาหนึ่งประโยค หนึ่งประโยคสามัญสองประโยค รวมสาม ประโยคซ้อนประโยคสามัญ ประโยครวมประโยคซ้อน ประโยคสามัญคืออะไร ประโยคสามัญคือ ประโยคที่มี กล่าวถึงเพียงสิ่งเดียวหรือมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าประโยคความเดียวประโยคสามัญหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าประโยคความเดียวคือ ประโยคที่กล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว กล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะคะอาจเป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนก็ได้ อ่ะนักเรียนดูตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคสามัญที่มีสองส่วน อ่ะประโยคนี้จะแต่งประโยคว่าอะไรดี ให้เป็นสองส่วน มีภาคประธานกับมีภาคแสดง ยกตัวอย่างเช่น แก้มร้องเพลง นะคะ อ่ะประโยคนี้ นกบินบางคนบอกว่านกบินมันจะเป็นประโยคได้อย่างไร มันเป็นประโยคไหม เป็นนกบินมันเป็นประโยคเพราะ มันมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงอะไรเป็นภาคประธาน นกภาคแสดงคือ บินนกบินเป็นประธานไหมเอ้ยเป็นประโยคไหม เป็นบางคนนะเขาถามว่าข้อสอบถามว่าข้อใดเป็นประโยค โอ้ไอ้สั้นๆแบบนี้เหรอฉันไม่เอาหรอกมันไม่ใช่ประโยคอันไหนยาวที่สุดอันนั้นแหละคือประโยคใช่ไหม มีหลักในการพิจารณาแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นะคะต้องพิจารณาดูว่ามีภาคประธานภาคแสดงถ้ามีประธานมีภาคแสดงอันนั้นจึงจะถือว่าเป็นประโยคอันนี้เป็นประโยคสามัญที่มีสองส่วนนะคะ ภาพนี้ยกตัวอย่างเช่น จอมว่ายน้ำเก่ง แมวลาย แมวลายอะไร อ้าว ทำให้เป็นประโยคสิแมวลาย แมวลายเป็นภาคประธานเอาภาคแสดงมาใส่สิ แมวลายวิ่งแมวลาย กระโดดใช่ไหม แมวลายกระโดดแมวลาย ภาคประธานกระโดดก็คือภาคแสดงนะคะ ประโยคสามัญสามส่วนเช่น มีภาคประธานมีภาคมีประธานกริยาแล้วก็กรรม อะไรเป็นประธาน ธีรพัฒน์อะไรเป็นกริยา ภาค ตีอะไรเป็นกรรม ระนาดมันเป็นกรรมเพราะถูก ถูกกระทำ รุ่งเก้าร้อยพวงมาลัยภาคประธานคือ รุ่งเก้ากริยา ร้อยพวงมาลัยเป็นกรรมนะคะอันนี้คือประโยคสามัญมันมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว นะคะมันมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวเราเรียกว่าประโยคสามัญหรือประโยคความเดียว ต่อไปมาดูประโยครวมชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า รวมรวมก็คือการนำเอา เอามารวมกันใช่ไหมคะ ประโยครวมคือการนำประโยคสามัญตั้งแต่ สองประโยคขึ้นไปมารวมกันเวลารวมแล้วจะต้องทำให้มันเข้ากัน ใช่ไหมให้มันต่อเนื่องกันให้มันสละสลวยกันสิ่งที่จะมาเชื่อม ประโยคนั้นให้มันสละสลวยเราเรียกว่าคำเชื่อมหรือคำสันธาน นะคะเชื่อมให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สรุปง่ายๆว่าประโยครวมมันต้องมีคำ เชื่อม พอคุณครูบอกว่าประโยครวมต้องมีคำเชื่อมและประโยคซ้อนต้องมีคำเชื่อมไหม ก็มีเหมือนกัน ประโยคสามัญมีคำเชื่อมไหม ไม่มีทำไมมันจึงไม่มีคำเชื่อม เพราะว่ามันมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวเพราะมันไม่รู้จะเอาไปรวมกับใครได้ใช่ไหมเพราะมันมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว อ่ะดูตัวอย่างประโยครวม ประโยครวมนะคะ พอรวมแล้วเนี่ย รวมแล้วทำให้ประโยคนั้นมันมีใจความคล้อยตามกัน คล้อยตามกันเช่น พี่ขี่จักรยาน น้องขี่จักรยาน เอาสองประโยคมารวมกันกลายเป็น พี่และน้องขี่จักรยาน แทนที่จะพูดว่าพี่ขี่จักรยานน้องขี่จักรยานใช้เวลามากไหมมาก เขียนก็มาก ใช้เอาสองประโยคมารวมกันซะแล้วเอาอะไรมาเป็นตัวเชื่อม อะไรเป็นตัวเชื่อม และ และเป็นตัวเชื่อมพอใช้คำว่าและเป็นตัวเชื่อมแล้วทำให้ประโยคนี้มันมีใจความเป็นอย่างไร คล้อยตามกันคล้อยตามกันคือ ทำเหมือนกันพี่ก็ขี่จักรยานน้องก็ขี่จักรยานมันคล้อยตามกันนะคะลักษณะที่หนึ่งประโยครวมที่มีใจความคล้อยตามกัน ประโยครวมที่สองประโยครวมที่มีใจความขัดแย้งกันคำว่าขัดแย้งกันคือจะทำเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน นะคะทำไม่เหมือนกัน อ่ะ ปานทองเรียนคอมพิวเตอร์ นะคะ ปานทองเรียนคอมพิวเตอร์ ส่วนปานเลขาเรียนดนตรีไทย ปานเลขาเรียนดนตรีไทยเอาสองประโยคมารวมกันแล้วทำให้มันมีใจความขัดแย้งกันใช้อะไรเป็นตัวเชื่อม แต่อ่ารวมว่าอย่างไรสองประโยคนี้รวมกัน อ่าใช้คำว่าแต่เป็นตัวเชื่อมถ้าประโยคใด มีคำว่าแต่เป็นตัวเชื่อมจะทำให้ประโยคนั้นมันมีใจความขัดแย้งกันคืออีกคนทำอย่างหนึ่งอีกคนทำอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือประโยครวมที่มีใจความขัดแย้งกัน ต่อไปประโยครวมที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธออยากไปเที่ยวทะเล เธออยากไปเที่ยวน้ำตกอ้าวทำให้เป็นให้มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เธออยากไป
เธอ
เที่ยว
ฮะ
เธออยากไปเที่ยวทะเลหรืออยากไป
รวมว่ายังไงดีคะ เธออยากไปเที่ยวทะเล หรือ จะต้องมาต้องมาซ้ำอีกไหมว่าหรือเธออยากไปเที่ยวน้ำตก ใช้คำมาทำไมคะ ซ้ำ ฟุ่มเฟือยตัดออกได้ ตัดออกมาแล้วเหลือแค่ว่าที่มันสละสลวยกระทัดรัดที่สุดเธออยากไปเที่ยวทะเล หรือน้ำตก ไหมคะพอพอใช้คำว่าหรือมาเป็นตัวเชื่อม ประโยคในลักษณะแบบนี้ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่าง ทะเลกับน้ำตก นะคะ ระหว่างทะเลกับน้ำตก เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะเดี๋ยวให้แต่งประโยคอ้าว ต่อไปมาดูประโยค ประโยค รวมแล้ว ชนิดที่สามคือประโยคซ้อน อ่าส่งไมค์ให้ประพล ประพลประโยคซ้อนคืออะไร ตามความเข้าใจก่อนอะ
ใจความหลักและใจความย่อย แล้วมารวมกัน
มันคือมันมันมันต้องมีอย่างน้อยกี่ประโยค
สองประโยค
สองประโยคประโยคหนึ่งเป็น
ใจความหลัก
ใจความหลักอีกประโยคหนึ่งเป็น
ใจความย่อย
ใจความย่อยไอ้ย่อยนั้นมันคือมันมาช่วยทำไม
เสริมมาช่วยเสริม
ช่วยเสริม ภูริทัศน์ ภูริทัศน์จัดให้ ภูริทัศน์ไหนลองบอกข้อแตกต่างของประโยคซ้อนกับประโยครวมให้ฟังหน่อยมันต่างกันตรงไหน
มีคำว่า
ประโยครวมมีกี่ประโยค อย่างน้อยกี่ประโยคสองประโยค
สองประโยค
ประโยคซ้อนมีอย่างน้อยกี่ประโยคสองประโยคประโยครวมต้องมีคำ
สองประโยค
เชื่อมประโยคซ้อนก็มีคำเชื่อมถามว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะคะ
เชื่อม
ต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงไหน ธนกิจช่วยหน่อยภูริทัศน์จัดให้ไม่ได้ ต่างกันตรงไหน หืม ประโยครวม กับประโยคซ้อน
ประโยคซ้อนมีประโยคย่อยครับ
เออ ประโยคย่อย อ๋อแต่ถ้าประโยครวมไม่มีประโยคย่อย ใช่ไหม มันก็มีส่วนถูกแต่ที่จะตอบให้ถูกจริงๆเลยมันน่าจะตอบว่าอะไรคะ มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันความมันต่างกันตรงความสำคัญของประโยค ถ้าประโยคซ้อนมันมีประโยคหลัก แล้วก็มีประโยคย่อย อะไรสำคัญกว่ากัน ประโยคหลักสำคัญ และประโยคย่อยมาช่วยเสริม แต่ถ้าเป็นประโยครวม ทั้งสองประโยคมีใจความสำคัญ เท่ากัน อ่ะค่ะ อ่านความหมายของประโยคซ้อนพร้อมๆกัน
คือประโยคที่ มีใจความสำคัญเป็นประโยคหลักและมีประโยค คำเชื่อมหรือขยายคำกริยาในประโยค
สรุปว่ามันมีประโยคหลักๆของมันอยู่ที่สำคัญในอยู่หนึ่งและหนึ่งประโยคแล้ว แล้วก็มีประโยคย่อยๆมาช่วย เสริมให้ประโยคหลักนั้นมันทำไมคะ มันชัดเจนมันสละสลวยยิ่งขึ้นอ่ะดูตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคซ้อนนะคะ ดูนะดูภาพนี้อ่ะแต่งประโยคว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอย่อมมีสุขภาพแข็งแรง ประโยคซ้อนมันต้องมีประโยคหลักมันต้องมีประโยคย่อยและมันต้องมีคำเชื่อม ใช่ไหมคะอ่ะ ประโยคหลักคืออะไร
คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ประโยคหลัก อะไรมันสำคัญ ความสำคัญมันอยู่ตรงไหน
คนที่ออกกำลังกายย่อมมีสุขภาพแข็งแรง
อะไรเป็นประโยคหลักอันไหนมันสำคัญประโยคนี้อันไหนมันสำคัญคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอย่อมมีสุขภาพแข็งแรง
ย่อมมีความแข็งแรง
ประโยคหลักคืออะไรนะคะ คนมีสุขภาพแข็งแรงอันนี้เป็นประโยคหลักและประโยคย่อยล่ะคะ
ออกกำลังกายเสมอ
ประโยคย่อยก็คือคนที่ คนออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรเป็นคำเชื่อม
ที่
อะไรเป็นคำเชื่อม คำว่าที่ ประโยคหลักคือส่วนที่มีใจความสำคัญประโยคนี้พิจารณาประโยคแล้วส่วนที่สำคัญที่สุดคือคนมีสุขภาพแข็งแรงประโยคย่อยที่จะไปช่วยเสริมคนมีสุขภาพแข็งแรงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะอันนี้คือประโยคซ้อนยากไหมการพิจารณาประโยคซ้อน ยากเพราะฉะนั้นต้องดูให้ได้ว่าอันไหนมันสำคัญ จำเป็นไหมว่าประโยคข้างหน้าคือประโยคหลักประโยคข้างหลังคือประโยคประโยคย่อยใช่ไหมไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะนักเรียนต้องดูที่ใจความสำคัญ เอาใหม่อีกหนึ่งประโยค ประโยคนี้คุณครูแต่งประโยคว่านักเรียนช่วยเหลือคนตาบอดที่เดินข้ามถนน อ่านประโยคอีกสักครั้งหนึ่ง นักเรียนช่วยเหลือคนตาบอดที่เดินข้ามถนนถามว่าอะไรมันเป็นประโยคหลัก ประโยคหลักมันคืออะไร ประโยคหลักคืออะไร
นักเรียน
ปานเลขาประโยคหลักคืออะไร นักเรียนช่วยเหลือคนตาบอดที่เดินข้ามถนนประโยคหลักคือ ใครช่วยอะ อะไรนะคะเอาเอาที่หลักเอาหลักและอะไรมันมามันมาช่วยเสริม อะไรเป็นประโยคหลัก นักเรียนช่วย คนตาบอดนักเรียนช่วยคนตาบอดเนี่ยเป็นประโยคหลัก นักเรียนช่วยเหลือคนตาบอดประโยคย่อยที่มาช่วยเสริมประโยคนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ
เดินข้ามถนน
คนตาบอดเดินข้ามถนนเป็นประโยคย่อยที่มาช่วยเสริม อะไรเป็นตัวเชื่อม คำว่าที่ นะคะคำว่าที่เป็นเป็นตัวเชื่อม เอาอีกหนึ่งประโยค การจราจรติดขัดเพราะฝนตกหนักอะไรเป็นประโยคหลัก อะไรมันมันมันเป็นสำคัญประโยคนี้อะไรมันสำคัญล่ะคะ
การจราจรติด
อะไรนะ อ่าจราจรติดขัดใช่ไหมประโยคหลักคือการจราจรติดขัดประโยคย่อยที่มาช่วยเสริมไอ้ที่มันติดขัดนั้นเพราะอะไร
เพราะฝน
อ่าฝนตกหนักอันนี้เป็นประโยคย่อยคำที่เชื่อมคือคำว่า เพราะเพราะเป็นคำเชื่อม นะคะ นักเรียนกลับบ้านเมื่อโรงเรียนเลิก ประโยคหลักคือ ประโยคหลักนักเรียนกลับบ้านประโยคย่อยที่มาช่วยเสริม
โรงเรียนเลิก
อ่าโรงเรียนเลิกคำเชื่อมคือคำว่า เมื่อ นะคะคำเชื่อมคือคำว่าเมื่อ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาดิ
คุณส่งไหนแน่
อ้าวเขียนคำถามเขียนคำสั่งเขียนคำสั่ง คำถามท้าทายจุดประกายความคิด มีคำถามถามให้นักเรียนได้คิด ในเรื่องของประโยคนะคะมีคำถามอยู่สองข้อให้เขียนคำถามด้วย แล้วก็ตอบ